เป็นท่อเคนห้วยยางนะครับสเต็ปตรงรุ่นลูกเดิมนะครับคันนี้ ไฟเลี้ยวบังลมจัดสภาพงบ 64,000 บาท เดี๋ยวจะกุ้งพาไปชมว่า 64,000 บาททำอะไรจากคันนี้ไปบ้าง ไป
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounce.
มาโอเคนะครับผมส่งงานเวฟ125 ไฟเลี้ยวบังลมจัดสภาพงบ 64,000 บาท ลูกค้าประเทศอิสราเอล ก็ FC จากอิสราเอลนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปส่งงานเวฟ125 ไฟเลี้ยวบังลมในงบ 64,000 บาท ว่าคันนี้ทำอะไรบ้างมีแท้มีเทียมมีอะไรตรงไหนทำไมถึงหมดตั้ง 64,000 บาท เสร็จแล้วก็ลูกค้า FC ประเทศอิสราเอลนะครับผมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ แรงงานไทยในต่างแดนนะครับผมก็ FC ผมอยู่ประเทศอิสราเอลแคนาดาเยอะเกาหลีใต้ไต้หวันเยอะมากเลยไทเปอะไรเนี่ยก็คือ FC ผมจะเยอะมาก ก็เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็ กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะครับในสถานการณ์อิสราเอลปาเลสไตน์ไม่สงบนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งงานคันนี้ลูกค้าอิสราเอลก็วันนี้มารับรถเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะกุ้งพาไปชมว่า 64,000 บาททำอะไรจากคันนี้ไปบ้างไปเลยครับผม เบื้องต้นผมพามาชมสภาพภายนอกกันก่อนเลย แบบนี้เลยนะครับผมรอ สวยๆนะ เดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดคันนี้ให้นะครับผมเบื้องต้นเลยคันนี้นะครับผม ทำสีโครงใหม่ทั้งโครงเลยเป็นสีดำพาวเดอร์โค้ดนะครับผมเสร็จแล้วเบิกชุดสี กับพลาสติกนะครับผมชุดสีพร้อมสติกเกอร์เป็นแท้เบิกศูนย์นะครับชุดสีทั้งคันเลย 5,800 ไม่รวมพลาสติกดำด้านพลาสติกดำด้านอยู่ 1,200 บาทเบิกแท้ทุกชิ้นนะครับผมเสร็จแล้วก็มาเดี๋ยวไล่ มาดูภายนอกกันก่อนเลยชิวแท้เบิกศูนย์นะครับผม จานฉายแท้เบิกศูนย์นะครับผมเบิกแท้ทุกชิ้นเปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อยหลอดไฟหน้าแท้นะครับผมแล้วก็ปั๊มบนคันนี้เป็นปั๊มบนเวฟ 110i นะครับผมแท้เบิกศูนย์แท้เบิกศูนย์จะแยกปั๊มบนแล้วก็จะแยกมือเบรกนะครับผมเราก็ทำการติดตั้งมือเบรกให้เสร็จแล้วก็ก่อนที่เราจะใส่มือเบรกเข้าไปได้นะครับมันก็จะมีน็อตบูทมือเบรกตัวนี้เราก็จัดสแตนเลสให้ลูกค้าเลยนะครับเขาเรียกน็อตบูทมือเบรกเราก็จะมีตัวเมีย ล็อกด้านในด้วยนะครับผม ก็คือในตัวปั๊มเบรกมันจะเป็นเกลียวเบอร์10ก็จริงเราก็ใช้น็อตตัวเมียเบอร์10ล็อกกันคลายด้วยนะครับผม ข้างหลังนี้เป็นพลาสติกดำด้านแท้เบิกศูนย์ครอบเรือนไม้แท้เบิกศูนย์กระจกเรือนไม้แท้เบิกศูนย์นะครับผมเรือนไม้ไม้ส้มนะครับผมหัวฉีดไม้ส้มตรงรุ่น ซ่อมให้เรียบร้อยตัวนี้ไม่ได้เบิกใช้ของเก่า modify ซ่อมเก็บเกน้ำมันให้ ก่อนหน้านี้มันละลายนะครับผมช่างกุ้งก็ทำการเก็บให้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนกระจกเรือนไม้ ก็จะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็คันนี้แปลงสตาร์ทมือด้วยก่อนหน้านี้เป็นรถสตาร์ทเท้าสวิตช์ตัวนี้มาในชุดแปลงสตาร์ทมือ ฝั่งซ้ายสวิตช์ไฟสูงเบิกใหม่นะครับผมสวิตช์ไฟเลี้ยวเบิกใหม่แท้เบิกศูนย์นะสวิตช์เต เบิกใหม่นะครับผมแท้เบิกศูนย์นะครับนี่จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆเสร็จแล้วพามาชมประกับ RM ตัวนี้ประกับ RM นะครับผมเป็นประกับ RM ตัวใหญ่ราคา390 บาทนะครับผมนี่บิดก็เด้งเร่งก็ลอยผมก็เอาน็อตตัวเมียเบอร์2มาใส่เป็นแถมให้ลูกค้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็การติดตั้ง ประกับ RM นะครับผมไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปปาดฟิตนะครับผมไม่โบแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับงานสวยงานเนียนแน่นอนเมืองเกลือสีแดงสกอยสไตล์ช่างกุ้งแสงสว่างมอเตอร์นางร่องมาดูด้านในนะครับผมนี่เนียนจริงหรือเปล่า มาดูนี่เนียนจริงไหมก็จะประมาณนี้นะครับผม ปลอกมือตัวนี้เป็นปลอกมือเดโทน่านะครับผมน็อตอุดไปแฮนด์สแตนเลส ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นเลสทุกอย่าง เดี๋ยวไล่ลงมานะครับผมตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์ พร้อมน็อตบูทตะกร้าหน้าแบบนี้เลย นี่เป็นโลโก้ใหม่ บังโคลนหน้าแท้เบิกศูนย์ นี่บังโคลนหน้าแท้เบิกศูนย์นะครับผมชิ้นดำพลาสติกดำด้านบังโคลนหน้าท่อนหลังเบิกศูนย์ ตัวล็อกสายใส่ให้เรียบร้อยสายตัวนี้นะครับเป็นสายปลดวาล์วแท้ SC สยามนะครับผมปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม 8.1 เป็นปั๊ม 8.1 งาน CNC แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัวหนอนปั๊ม 8.1 ให้ด้วยนะครับผมช่างกุ้งใส่ให้เรียบร้อยครบๆจบๆขามีเนียมน็อตยึดขาปั๊มสแตนเลสน็อตยึดปั๊มสแตนเลสกระบอกยกแกนทำสีเปลี่ยนซีลโช้คเซ็ตชุดโหลดหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม แกนล้อหน้าเป็นแกนล้อหน้าเลสงาน เฮงสกรูจานดิสเป็นจานดิสแท้สวิตนะครับผมโรงงานสวิตนะครับน็อตจานดิส4ตัว spacer น็อต spacer แล้วก็บูทล้อหน้านะครับผมรถคันนี้นะครับชุดหน้านะครับผมชุดล้อเป็นล้อคอมดาว 17 คูณ 1.20 เอ้ยไม่ใช่คันนี้คอมดาวสีน้ำเงินเป็นคอมดาวรุ่น Adventure 17 คูณ 1.40 นะครับผมยางล้อหน้าเป็นยางเบอร์ 225 ลายตรงยางในเราจะใช้เบอร์ 200 ไม่ให้แก้มมันสูงนะครับไม่ให้แก้มมันบวม รถข้างหน้าคันนี้นะครับโหลด 1 นิ้วนะครับผมโหลด 1 นิ้ว ทำสีกระบอกโช้คให้นะครับเป็นสี powder coat สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยดุม ทำสี powder coat ให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูไล่ชุดหน้านะครับผม ล้อตรงบังโคลนแน่นอน ล้อตรงบังโคลนแน่นอนนะครับผมแบบนี้เลย ขี่ล้อๆนะวัยรุ่นฝั่งนี้ก็จะเป็นบูชสเตนเลส แกนล้อใส่ให้ครบจบๆนะครับผม ดุมเป็นดุมแท้ทำสี powder coat นะครับน็อตทุกตัวเราใช้สเตนเลสหมดเลย เดี๋ยวตัวเครื่องเราไปคุยกันทีหลังไล่ภายนอกกันก่อนไฟเลี้ยวแท้เบิกศูนย์ บังลมคอนโซลชุดสีเบิกศูนย์หมดเลย พลาสติกดำด้านเบิกศูนย์นะครับผม แล้วก็ไล่ไป นะครับสเตย์พักเท้าเราใช้ของเดิมยิงทรายน้ำเอานะครับผมยิงทรายน้ำเอา แล้วก็พักเท้าหลังฮายาเต้แท้ พร้อมแปลงสลักพักเท้า น็อตสเตย์พักเท้าตัวเมียคู่หนึ่งตัวผู้หนึ่งคู่นะครับผมขาตั้งคู่แท้เบิกศูนย์ ประมาณนี้ส่วนยางพักเท้าเปลี่ยนใหม่แท้เบิกศูนย์นะครับเป็นของประวานเราใช้เป็นเหล็กพักเท้าหน้าประวานนะครับมันจะเป็นเหล็กใหญ่เวลาใส่ท่อไปจะไม่มีถูขาตั้งข้าง SR มีเนียมงานหนุ่ยเรซซิ่งมาพร้อมบูท พร้อมสปริงใส่ให้เรียบร้อยครบจบๆนะครับผมขาตั้งไอ คันเกียร์แท้ชุบนะครับผมของเวฟ125ตรงรุ่นเราจะใส่น็อตผู้เมียให้เรียบร้อยแบบนี้เลย นี่ผู้เมียให้ตรงรุ่นนะครับมันจะเป็นเกลียวในตัวก็จริงเราใช้เบอร์10กันคลายอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยฝาปิดสเตอร์หน้าเบิกใหม่ชุดโซ่สเตอร์เบิกแท้นะครับผมแล้วก็นี่ลั่น ฮายาเต้แท้นะครับแปลงเรียบร้อย บังโซ่แท้เบิกนะครับผมแปะสติกเกอร์การบำรุงรักษายางการบำรุงรักษาโซ่ให้เรียบร้อยน็อตบังโซ่4ตัว น็อตบังโซ่4ตัวนะครับผม ใส่ให้ครบนะครับผมน็อตอุดบังโซ่ตรงนี้ก็ใส่ให้นะครับผม แกนล้อหลัง หางปลาสเตนเลสน็อตตั้งหางปลาเปลี่ยนใหม่หมดเลยน็อตโช้คหลังเปลี่ยนใหม่คู่นึงโช้คตัวนี้เป็นโช้ค เทค2ตัวนี้เป็นเทค2หูสั้น งานแก๊สแท้เอ็นโตไนโตนะครับผมสามารถเติมลมได้จริง มันจะมีฝาปิดแต่ผมไม่ใส่นะครับไว้เติมลมนี่ตัวนี้สามารถเติมลมปล่อยลมได้นะเพื่อน เป็นสปริงดำสตัดทองนะครับผม โช้คตัวนี้เป็นโช้คโชว่าสปริงดำสตัดทองความสูง330มิล ตัวนี้ความสูง330มิล ล้อหลังเป็นยางเบอร์70 90 17นะครับผมยางลายแบ็คแหลกยี่ห้อโยโกนะเบอร์250นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปาดบังโซ่ผมปาดให้หลบโช้คให้เรียบร้อยกึ่งดุมสเตอร์ผมกึ่งให้เรียบร้อยนะครับครบจบ บังโคลนหลังนะครับเบิกแท้แปะสติ๊กเกอร์ QR code ให้ด้วยครับล้อตรงศูนย์นะครับผมล้อตรงศูนย์ ไฟท้ายเบิกนะครับผมแปะสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยทับทิมเบิกทุกอย่างนะครับผม ดุมหลังทำสีนะครับเป็นดุมหลังแท้ฝาเบรกทำสีนะครับสวิงอาร์มทำสีนะครับผมสีที่เห็นเป็นสี powder coat ทุกชิ้นนะครับผม สวิงอาร์มทำสี powder coat น็อตโช้คหลังเปลี่ยนใหม่คู่หนึ่งแกนล้อหลัง น็อตบูทล้อหลังนะครับผมมือลิงงานหนุ่ยเรซซิ่งน็อตตั้งหางปลาเรียบร้อยสายเบรกหลังสแตนเลสงาน two in one ของช่างกุ้ง เหล็กจับดำคานจับดำก็จะเป็นงานหนุ่ยเรซซิ่งนะครับผมทางร้านก็มีจำหน่ายนี่ข้างในเนียนนะเหมือนเนียนทุกอย่างครับผมน็อตสแตนเลสทุกจุดเลยนะครับผมคันนี้ นี่ประมาณนี้นะครับผมภายในก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็ฮายาเต้นี่ลั่นๆเหมือนเดิมนะครับผมฝั่งนี้ก็ลั่นนะ ลั่นแล้วก็สลักพักเท้าบูทยึดท่อกันร้อนเบิกแท้นะครับผมแล้วก็น็อตบูทกันร้อน3ตัวสแตนเลสท่อเป็นท่อเคนห้วยยางนะครับสเต็ปตรงรุ่นลูกเดิมนะครับคันนี้ เสร็จแล้วก็สเตย์พักเท้าฝั่งขวายิงทรายน้ำ น็อตสเตย์ผู้ เมียใส่ให้ครบนะครับผมคันสตาร์ทแท้ชุบนะครับผมคันเบรกเบิกแท้ชุบนะครับผมแท้ชุบ ประมาณนี้เลยนะครับผมฝาครอบคลัตช์เบิกใหม่น็อตแข้งเครื่องน็อตตั้งคลัตช์น็อตคันสตาร์ทน็อตอุดน้ำมันเครื่องน็อตแข้งเปลี่ยนใหม่หมดเลยน็อตชุดสีเปลี่ยนใหม่หมดเลยคันนี้ คิดดูนะครับผมว่าคุ้มไหม ในงบ 64,000 บาทนะครับผมทุกอย่างครีบเบิกศูนย์สติกเกอร์ทุกชิ้นศูนย์ สวิตช์กุญแจแท้เบิกศูนย์ทุกชิ้นอันนี้แถมให้กุญแจ2ดอกแถมกุญแจให้2ดอกแบบนี้นะครับผมเบิกศูนย์แท้ทุกชิ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มาดูตัวเครื่องคันนี้นะครับผมคันนี้ รถหัวฉีดใหม่ส้มรถเป็นรถสตาร์ทเท้ามาเราก็ทำการแปลงเป็นสตาร์ทมือแล้วก็ฟิตอะไหล่แท้นะครับผมฟิตอะไหล่แท้ยิงสายน้ำทั้งเครื่องเลยยิงสายน้ำทั้งเครื่องเลยนะครับผมแล้วก็ฟิตอะไหล่แท้ผ่าเครื่องตั้งแต่ก้านเลยไล่น็อตชุดหัวเป็นบางอย่างครับบางชุดบางชิ้นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย ปั๊มเชื้อเพลิงเบิกใหม่ ปั๊มเชื้อเพลิง O-ring ปั๊มติ๊กเบิกใหม่นะครับผมเบาะเบิกแท้ศูนย์นะคันนี้เบิกทุกอย่างเลยในงบนี้นะครับผมเบิกให้ใหม่หมดเลย เบาะแท้เบิกศูนย์ ถังน้ำมันผมก็เบิกแท้นะถังน้ำมันผมเบิกแท้ ฝาปิดผมเบิกใหม่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน็อตให้เดี๋ยวผมจะแถมให้ลูกค้านี่คือสัมมนาคุณเดี๋ยวผมจะแถมให้มันไม่สวยมันขัดตาตัวเองกล่องยูบอกเบิกแท้ศูนย์นะครับผม กล่องยูบอกเบิกแท้คันนี้บอกได้เลยนะว่าคุ้มเบิกแท้แทบทุกชิ้นแปะสติกเกอร์คำเตือน QR code ให้ทุกอย่างทุกจุดเลยคันนี้นะครับผมถือว่างบ 60,000 ช่างกุ้งจัดให้แบบจุใจเลยจริงๆนะเพื่อน เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะหันแฮนด์ตรงให้หน่อยดิ ท่อเป็นท่อไอเสียเคนห้วยยางนะ สติกเกอร์แปะให้เรียบร้อยด้านหน้าลงกึ่งเคนห้วยยางก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพามาชมทรงหล่อๆสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันคันนี้แปลงสตาร์ทมือมาดูเสียงแปลงสตาร์ทมือจากทางร้านนะเปิดกุญแจแป๊บนึงเอาเบาะลงก่อน เปิดกุญแจ ฟีดน้ำมันเติมให้นะครับผม แชะตื้มไหม นี่ ท่อเป็นผ่าตะแกรงนะไว้ขี่เล่นนะครับไว้ไปโรงเรียน ครับผมก็จะประมาณนี้เลย จุใจจริงๆ 64,000 บาทแท้แทบทุกชิ้นเลยแท้เกือบทุกชิ้นเลยเบิกใหม่หมดเลยอ่ะของเดิมไม่ได้ใช้เลย ก็ใกล้ไกลไม่ใช่อุปสรรคนะก็ขอบคุณลูกค้าประเทศอิสราเอลด้วยนะครับผมก็คือบ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์อยู่ลำดวนกระสังนะเส้นลำดวนกระสังสุรินทร์บุรีรัมย์นี่แหละ ก็ไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็ให้ผมไปรับรถมาทำคันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมส่งงานก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมกันแล้วนะครับผมก็กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับผมติดตามช่องผมไว้ดีนะมีรถจัดสภาพหลายๆคันนะผมทยอยอัพคลิปลงให้อยู่นะครับผมเพราะผลงานที่ทุกท่านเห็นผ่านมือผมทุกคันทุกจุดทุกอย่างนะครับผมจัดการให้แบบมึงเกลือซีแดกสุค่อยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ไม่มีอะไรมากบอกรักผัว ล้อเล่นไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปต่อไปมึงเกลือซีแดกสุค่อย จูกะไม่เอาบองโปนกรุบกรุบคเนียสัวสดีเด้อพี่น้องสบายดี FC ลากันไปก่อนสวัสดีครับ